โอเคครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft ชีวิตแล้วกันนะผม นี่พี่สองนะ แต่วันนี้เราจะมาในรูปแบบของเสียงพากย์นะผม เนื่องจากว่าไฟล์เสียงมีปัญหาเลยต้องพากย์เองนะผม ไป วันแรกเราไปตัดไม้กันดีกว่าไป เดี๋ยวเช็คของก่อน โอเคไปทุกคนตัดไม้กัน โอเค ก็เราจะซักตัดสักประมาณ สามสี่ ต้นนะครับผม ในการเอาไปขยายบ้านเนาะวันเนี้ย ไปไปเรื่อยๆเลย เออ คลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะลงเป็นในนี่นะ ผมจะลงเป็น Minecraft เอาช่วย บี สามให้นะ ถ้าไม่ตายก่อนนะ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะมีผีอะไรแปลกๆมาหรือเปล่า หรือว่าเราจะรอดหรือเปล่านะ โอเคมาทุกคนเราก็ตัดไม้กันเสร็จแล้วมา เรามาเริ่มขยายบ้านกันก่อนมา แต่เรามาดูก่อนว่าเราควรขยายตรงไหน อ่า โดยจากนี้ อืม ไม้ไม่น่าพอ เดี๋ยวไปตัดเพิ่มแบบ เอาสักต้นละกัน ต้นสองต้นก็ได้อะ ไม่เอา มันต้นใหญ่เกินนะตอนนี้แหละ โอเคมาทุกคนแล้วก็เสร็จที่เรียบร้อยมา เดี๋ยวเรามาเริ่มขยายบ้านกันดีกว่า มา เริ่มจากสิ่งแรกก็คือ กำแพงบ้านกันเลยมา เริ่มสร้างเลย ต้องยาวนิดนึง ปึ๊บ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  อ่า ประมาณนี้ เฮ้ย อะไรวะน่ะทุกคน เฮ้ยอะไรวะทุกคนเห็นอะไรวะ น่ะน่ะน่ะ เฮ้ย อะไรวะน่ะ คุณมองผมดิ ไอ้เหี้ย คุณดูมันมองดิ ไม่ทำอะไรใช่ไหม โอเค น่ะน่ะน่ะทุกคนดูมามอง ทุกคนดูมามอง โอเคทุกคน เดี๋ยวฉากนี้เราจะเบลอหน่อยนะ เพราะว่าไอ้ฉากเนี้ยคือผีอะมาไล่ผมแล้วใช่ไหม ผมก็เลยต่อตัวขึ้นทุกคน เพราะว่าผมตกใจจริงแล้วทีเนี้ยด้วยความที่ไฟล์เสียงหายด้วยต้องพากแทน ก็ผมอะอันเนี้ยไม่โคตรกลัวเลยเว้ย แต่ทำอะไรไม่ได้ทุกคนเลยต้องต่อขึ้นที่สูงก่อน ไปไปไปกลับกลับดูต่อกลับดูต่อ โอเคทุกคนผมว่าผมว่ามันไปแล้วทุกคน อ่าโอเคไปไปละสามารถต่อสามารถต่อ ไปไปทุกคนสามารถต่อไป ต่อไปเลยยาวๆภาวนาคืนนี้ยังมีแบตมูลพอ ถ้ามี ถ้ามีผมไม่รู้ว่าจะรอดไหมด้วย โอเคประมาณนี้ โอเค ไม้จะพอปะวะ ต่อไปเรื่อยทุกคน ดูก่อน จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเค ต่อเข้าประตูบ้านเลยละกัน โอเค ก็ไม่น่าจะมีตัวอะไรเข้ามาบ้านเราได้แล้วทุกคน ปลอดภัยละ เนี่ยแหละ ปลอดภัย <gasps> bro what the heck black black moon bro โอเคทุกคนผมตายแน่ไอ้เหี้ยคืนเนี้ย เออ ตอนนี้เราก็ทำบ้านให้ปลอดภัยก่อนแล้วกัน อ่า เอาอะไรดี ประตูแล้วกันเนาะ ประตูปิดตรงนี้ ปึ๊บ อ่า ลืมมือแล้วด้วย วางมาได้ด้วย เอาไว้ปีนขึ้นที่สูงเวลาผีมา แป๊บแป๊บ ปลอดภัยก่อน โอเค ไปไปไปไหนต่อเลย โอ้ยโอ้ยเหี้ย ต่อต่อทุกคนต่อเลย โอเค ทีนี้เราก็แค่ต้องเข้าไปคราฟสแลบกับโชเวล สแลบมา เอ๊ะ ลืมโชเวลเดี๋ยวนะครับ โชเวล โอเค มาทุกคนเริ่มขยายพื้นที่กัน ตอนเราขยายไม่ตอนคืนเนี่ยยังไม่ต้องกลัวอะไรแล้วทุกคน ขุดไปเลย อะไรอะ ยูอาร์โอเคผมอ่านไม่ออกผมเข้าบ้านก่อนแล้วกันนี่อย่ากลัว ยังไง อะไรวะ ได้ยินเสียงอะไรวะ จ๊ะเอ๋ โอ้ย อะไรดำๆวะน่ะ ไม่ย่อไม่เป็นไร สร้างก่อนทุกคน สร้างก่อน สร้างก่อน อย่าทำอะไรกูนะ ไอ้สัตว์กูเห็นนะ อุ้ยเหี้ย สัตว์เฮ้ย คนไอ้เหี้ย เหี้ยตกใจจริง เอาแล้ว ยังไงมันเข้ามาไม่ได้หรอกมันอะเชื่อผม โอเคทุกคน ตอนนี้มันไปแล้ว โอเค สามารถต่อ โอเคทุกคนไปเรื่อยๆทุกคน ตอนคืนก็ไม่หวั่นเว้ย ไปเรื่อยๆ เราจะทำบ้านให้เสร็จ ไปเลย เอ้ย เดี๋ยวนะหลอดแล้ววะ ยิ่งเดินนี่เปิด โอ้ โอ้ทุกคน ทีวีแมน ไอ้เหี้ยไททัน ทีวีแมนว่ะ โคตรเฟี้ยวอะ แล้วเหมือนถ้าเราเดินมันจะเพิ่มด้วย หนักเลยทีนี้ แล้วถ้าเราย่องเดินมันก็จะไม่เพิ่มใช่ไหม อ่าจริงด้วย ฮะ ถ้าขุดโอ้ หนักเลย ยังไง ขุดต่อดีไหมเนี่ย ขุดต่อดีกว่าทุกคนไป แล้วเดี๋ยวเราขุดต่อกัน มาขุดต่อ นิดทีละนิด ขุดเลย ค่อยๆค่อยๆทุกคน เฮ้ยเฮ้ย ขุดต่อขุดต่อ เฮ้ย เริ่มละ ค่อยๆขุดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แดงแล้ว แดงแล้ว เอาเหี้ยชิบหายแล้วทุกคน มันเห็น เข้าบ้านก่อน ปิดตูเลยเหี้ย ปิดตูเลย ยังไงวะ ตีได้ปะ ไอ้เหี้ยตีได้ มันตีได้เหี้ยทุกคน เดี๋ยวขุดขุดเร็วเหี้ย อ่า เรียบร้อย จบแบบ อัปปีสุดๆ เพิ่งรู้ทำลายบ้านได้ด้วย โอ้โห ไอ้เหี้ยตายเลย โอเคก็ขอโทษนะทุกคนที่ตายก่อนนะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เดี๋ยวผมมา เดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อให้ใหม่ก็ได้ ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็เราติดตามมานะ อาจจะเป็นแบบ ในหนึ่งวันผมทำอะไรบ้างก็ได้ทุกคนไป ก็เจอกันนะทุกคน บาย กดไลค์กดติดตาม